สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ปฎิภาณ พวงดอกไม้ครับ
ปฎิภาณโพดอกไม้นะครับพี่อยู่บ้านที่เท่าไหร่ครับ
15 หมู่ 5 ตำบลศรีประจัน
บนศรีประจันอำเภอ
อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี
ศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้วันที่ 27 เมษายน 2555 นะครับผมมาเยี่ยมพี่ปฎิภาณวันนี้พี่ปฎิภาณปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
กข41ครับ
กข41ปลูกกี่ไร่ครับข้างหลังนี่ครับ
ข้างหลัง7 ไร่
7 ไร่นะวันนี้ทำแปลงทดลองกับบริษัทวินวินเนี่ยในเนื้อที่1 ไร่นะครับ
1 ไร่ครับ
พี่ปฎิภาณฉีดไปแล้วกี่ครั้งครับ
2 ครั้งครับ
2 ครั้งและใส่ปุ๋ยออมเงินออมเพชรไป1 กระสอบเรียบร้อยนะครับ
1 กระสอบครับผม
พี่ปฎิภาณรู้สึกเป็นยังไงหลังจากฉีดไปแล้วใส่ปุ๋ยไปแล้ว
ใบตั้งแข็งแรง
ใบตั้งแข็งแรง
และ รากยาว
รากยาวนะครับรากเดินดีแล้ว
รากเดินดี
สีของ ใบข้าวเป็นยังไงครับสี
นวลเขียวสีออกนวล
นวล นะ สีเขียวเขียวเขียวเข้มนะเขียวเข้มดีนะ
เขียวเขียวนวลอ่ะเขียวครับ ครับ
แล้วจากวันก่อนเห็นพี่ว่ามันสีอะไรเป็นแดงๆ
ใบสีส้มใบออก
ใบสีส้มออกสีส้มแล้วพอหลังจากฉีดไปแล้ว
ครับ ครับ
สีมันกลับมา
กลับมาเขียว
เขียวนะครับ
ครับ
รู้สึก happy ดีนะ
happy ดีครับ
happy ดีมากนะแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาเก็บข้อมูล ทุกเดือนนะครับจนกว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับจะได้รู้ว่า
ครับผม ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใช้ได้ผลกับเกษตรกรยังไงลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตอย่างไรนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับพี่ปฎิภาณ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2555 นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งมาเยี่ยมพี่ปฎิภาณนะครับ
ครับ
พี่ปฎิภาณฉีดไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับ
3 ครั้งครับผม
3 ครั้งแล้วนะรู้สึกว่าใน record เขียนไว้ว่าวันที่ 7 เมษายนครั้งที่ 1นะ
ครับ ครับผม
และครั้งที่2วันที่ 23 เมษายนและครั้งที่3วันที่
ครับผม
21 พฤษภาคมนะครับฉีดไปแล้ว3ครั้งรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็ต้นข้าวใบแข็งดีแต่ก็มี โรคนิดหน่อย
โรคนิดหน่อยนะครับโรคอะไรครับ
ครับใบขาว
ใบขาวรบกวนนิดหน่อยนะ
รบกวนนิดหน่อย
แต่ครับ
แล้วก็เป็นหนอนกอ
อ่อนคอ
ต้นข้าว
ครับผม แล้วก็สภาพทั่วๆไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ไม่มีปัญหาครับครับ
ใบแข็งแรงดี
ใบแข็งแรงดี
นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเปรียบเทียบดูนะครับว่า แปลงที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของวินวินเราออมเพชรออมเงินแล้วก็ C.O.S ครับเปรียบเทียบกับแปลงที่ไม่ได้ใช้นะครับที่ใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมีว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
พี่มอสครับหลังจากที่เราไปเก็บตัวอย่างมาจากแปลงสาธิตนะครับของบริษัทวินวินที่เราทำการทดลอง
ครับผม ครับ
คืออยู่ฝั่งนี้นะครับ 4ต้นฝั่งนี้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของวินวินเรานะครับออมเงิน
ครับผม
ออมเพชร แล้วก็ C.O.S นะครับ3ตัวนี้ที่ใช้ในผลิตภัณฑ์แปลงสาธิตนะครับส่วนทางขวามือของเรานี่นะครับฝั่งนี้ที่เขียนว่าไม่ใช้4ต้นนี้ก็คือเก็บจากแปลงเปรียบเทียบที่พี่มอสปลูกแบบ
สารเคมี
สารเคมีนะครับ ดูจากสภาพที่เก็บมาตัวอย่างเป็นยังไงบ้างครับพี่มอสครับ
ต้นแตกต่าง
ลำต้นแตกต่างกัน
ราก
รากแตกต่างกอแตกต่างนะครับเมล็ดแตกต่าง
ครับ ครับผม ครับ
ทุกส่วนนะครับของต้นที่เราเก็บมาสองฝั่งจากที่ใช้กับไม่ใช้เราเปรียบเทียบด้วยตาเปล่าให้เห็นชัดเจนว่า มันต่างกันโดยชัดเจนนะครับ
ครับวันนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2555 นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงนะครับ เราจะมาติดตามนาข้าวของคุณปฎิภาณพวงดอกไม้นะครับ ที่อำเภอศรีประจันนะครับ ซึ่งกำลังจะเก็บเกี่ยวในอีกสักพักนี้เองนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทดลองนี่1ไร่นะครับ ซึ่งคุณปฎิภาณได้ใช้ผลิตภัณฑ์นิวเคลียร์ C.O.S ออมเงินแล้วก็ออมเพชรของวีวินวายนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านหลังนั้นนะครับ พื้นที่เท่าไหร่ครับคุณปฎิภาณครับ
6 ไร่ 2 งาน
6 ไร่ 2 งานเกี่ยวไปเมื่อไหร่ครับ
เก็บผมเมื่อวานครับผม
เกี่ยวไปเมื่อวานนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกันพื้นที่1ไร่ไว้ให้เรา ซึ่งจะเก็บเกี่ยวในอีกสักครู่หนึ่ง
ครับผม
ด้านหลังที่เกี่ยวไปเมื่อวาน6ไร่ได้ข้าวเท่าไหร่ครับ
6 เกวียน 96.5 ถังครับ
ได้6เกวียนนะครับ กับอีก 96.5 ถัง
9 ครับ9 96นั่นเอง
ครับผมก็ประมาณ6ตันเกือบ7ตันนะครับซึ่งตัวเลขเดี๋ยวเราจะทำการจดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เกือบ 7 ตัน ครับ
แล้วก็ ดูข้าวที่กำลังจะเกี่ยวนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดูดีนะครับดีดีดี
ดูดี นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับการเก็บเกี่ยวนะครับ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพื้นที่1ไร่เนี่ยที่ใช้เป็นพื้นที่แปลงทดลองเนี่ยได้ผลผลิตจำนวนเท่าไหร่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10:30 นนะครับ หลังจากที่ได้ เกี่ยวไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ข้าวของคุณปฎิภาณในพื้นที่ทดลองของเรา1ไร่นะครับ ก็เก็บเกี่ยวแล้วก็ใส่ในรถบรรทุกเพื่อจะเตรียมไปชั่งแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ปฎิภาณ เห็นแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีครับผม
ข้าวที่เราปลูกมาเนี่ยนะครับระยะเวลาเท่าไหร่ครับจนถึงวันนี้ที่เกี่ยว
116 วันครับ
จำนวน116วัน
ครับ
นะครับ ทำไมถึงเก็บเกี่ยวเมื่อระยะเวลา116วันครับ
น้ำขาดน้ำ
อ๋อเพราะว่า ขาดน้ำเพราะว่าปีนี้อากาศแล้งแล้วก็ไม่มีฝนเลยนะครับเลยต้องยืดระยะเวลามา
ครับ น้ำ ครับ ครับ ได้ครับ
ให้ได้116วัน
ครับ
นะครับ แล้วข้าวตรงอื่นเป็นยังไงบ้างครับที่เก็บเกี่ยวไปรุ่นเดียวกันหรือว่าก่อนหน้านี้
ก็ได้ผลผลิตดี
ก็ได้ผลผลิตถือว่าดีเหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้ของเราเนี่ยที่ได้ทำการทดลองตลอดระยะเวลามาเนี่ยนะครับคุณปฎิภาณได้ใช้
ครับ
ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นนิวเคลียร์ C.O.S เนี่ยเป็นจำนวนทั้งหมดกี่ครั้งครับ
6 ครั้งครับผม
ฉีดพ่นไปทั้งหมด6ครั้งนะครับก็คือ1ชุด หมดไหมครับ
ไม่หมดครับ
ไม่หมดนะครับ หนึ่งไร่นี่ฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยได้ใช้ประมาณกี่ถังโบโด
2 ครั้ง
2ถังนะครับก็ผสมประมาณ 40 ถึง 60 ซีซีเอง
ครับครับ
นะครับต่อ1ครั้งนะครับฉีดไปทั้งหมด4ครั้งแล้วก็หว่านปุ๋ยออมเพชร
ครับ
แค่กระสอบเดียว
ทาง
นะครับแล้วก็มีฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่า
ไม่ได้ฉีด
เคมีอื่นไม่ได้ฉีดเลยนะครับตรงนี้ถือว่าโชคดีเพราะว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับส่วนพื้นที่ที่ปลูก
ไม่ได้ฉีดครับ
ด้วยกันเนี่ยอีก6ไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยไปยังไงบ้างครับ กี่กระสอบ
ปุ๋ยประมาณ10 กระสอบครับ
10กระสอบปุ๋ยเคมีนะครับ
มันมีชีวภาพปน
ชีวภาพปนด้วยก็คือใช้ไป10กระสอบนะครับเปรียบเทียบกันก็ตกไร่หนึ่งประมาณเกือบ2กระสอบ
ครับ ครับ ครับ
นะครับราคากระสอบเท่าไหร่ครับ
ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยเคมีอะไรนะปุ๋ยอัดเม็ดของจุลินทรีย์เนี่ย135
ครับ
235 บาท
235 บาทจำนวน10กระสอบ
ไม่ถึงครับประมาณสัก6 กระสอบ
6กระสอบนะครับที่เป็นปุ๋ยชีวภาพ
ครับ ปุ๋ยเคมี4 กระสอบ
สี่กระสอบกระสอบเท่าไหร่ครับ
900 กว่าบาทครับ
900กว่าบาทนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบในการใช้แบบปกติแล้วก็ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ของเรานะครับซึ่ง
ครับผม
จำนวนผลผลิตเดี๋ยวเราจะไปตามไปนับกันนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณปฎิภาณนะครับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวไปเมื่อตอน 10 โมงนะครับตอนนี้
ครับ
เพิ่งจะยังไม่ถึงเที่ยงบ่ายโมงเศษๆนะครับก็ได้ผลผลิตแล้วก็เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาไปชั่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มานั่งพักกันสบายๆนะครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเมื่อเช้าเนี่ยพื้นที่1ไร่เนี่ยนะครับเอาไปชั่งแล้วเนี่ยนะครับนี่เป็นเอกสารจากโรงสีนะครับโรงสีกิจรวมทรัพย์นะครับอยู่ในศรีประจันเองได้เท่าไหร่ครับพี่ปฎิภาณครับ
สี่ 93 ถังครับ
93ถังก็คือคิดเป็นกิโลก็คือ
9,930ครับ
930กิโลต่อไร่นะครับนี่ครับนี่เป็นเอกสารใบที่ว่าใบจ้างช่างนะครับ
ครับครับ
ต่อ1ไร่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีครับต้นทุนต่ำครับ
ก็ดีต้นทุนต่ำ
ครับ
นะครับ ต้นทุนต่ำเรามาดูกันว่าที่คุณปฎิภาณปลูกแบบปกตินะครับ ในพื้นที่7ไร่ที่เก็บเกี่ยวไปเมื่อวานเนี้ยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ปลูกเนี่ย116 วันเนี่ย ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้สารเคมีอะไรไปบ้างนะครับ ที่จดมาให้ก็คือมีอะไรบ้างนะครับ
ยาหนอนกอ
ยาเมล็ดป้องกันหนอนกอนะครับเป็นยาเม็ดนะครับจำนวน
ยา ครับ 6 กระสอบ
6 กระสอบกระสอบละ
530
530 บาทนะครับ แล้วก็มีปุ๋ย
ปุ๋ยยูเรีย
ยูเรียสูตรอะไรครับ
4600
4600 อีก
2 กระสอบ
2 กระสอบ
กระสอบละ 800
กระสอบละ 800 แล้วก็
ปุ๋ยเคมีรับท้อง
ครับสูตร
13 3 21
13 13 21 นะครับ อีก
4 กระสอบ
4 กระสอบ
สอบละ900
กระสอบละ900 แล้วก็ใช้ปุ๋ยชีวภาพด้วยนะครับ
ครับผม
อีก
6 กระสอบ
6 กระสอบ
กระสอบละ235 บาท
235 บาทนะครับ แล้วก็มียาป้องกันแมลงใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ฉีดพ่นไปจำนวน
4 รอบ
4 รอบ รอบละ
700 บาทครับ
700 บาทนะครับ ก็สรุปก็คือต้นทุนในการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับ แล้วก็สารเคมีเนี่ยนะครับ พื้นที่7ไร่ของคุณปฎิภาณเนี่ย คิดเป็นเงินแล้วอยู่ที่
11,590 บาท
ครับผม หาร7มาได้ตกต่อไร่หนึ่งต้นทุน
1,655 บาท
1,655 บาทต่อไร่นะสำหรับปุ๋ยยาฆ่าแมลงสารเคมีต่างๆนะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่ทดลองโดยใช้ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ของวินวินนะครับ ใช้ C.O.S สำหรับพืชออมเงินแล้วก็ออมเพชรเนี่ย ฉีดพ่น C.O.S แล้วก็สำหรับพืชแล้วก็ออมเงินไปกี่ครั้งนะครับ
6 ครั้งครับ
6 ครั้งนะครับ ฉีด 6 ครั้งเลยนะครับ
ครับ
6 ครั้งนี้ครั้งหนึ่งใช้ ประมาณแค่
40
40 ซีซีนะครับ
44
ฉีดได้1ไร่นะครับ 40 ซีซีผสมน้ำ 40 ลิตรนะครับสำหรับ
ครับ
C.O.S แล้วก็ออมเงินนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ C.O.S กับออมเงินไปประมาณแค่ 240 ถึง 250 ซีซี
ครับผม
นะครับ 1/4 ขวด คิดเป็นเงินนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ 160 บวก 90 เท่ากับ
250 บาทครับ
250 บาทนะครับ เราเฉลี่ยมานะครับ เพราะใช้ไปเพียง 1/4 ชุดนะครับ แล้วก็ใช้ออมเพชรไป
1 กระสอบ
1 กระสอบ
กระสอบ480
480 บาทนะครับ รวมต้นทุนในการใช้ C.O.S ออมเงินแล้วก็ปุ๋ยออมเพชรอยู่ที่
730 บาทต่อไร่ครับ
730 บาทต่อไร่นะครับ เทียบกัน 1,655 บาทต่อไร่สำหรับปลูกแบบปกติแล้วก็ 730 บาทนะครับ แล้วก็ผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจใกล้เคียงกัน
ครับผมใกล้เคียง
นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ปฎิภาณมากนะครับ ที่ได้สละระยะเวลาตลอด116 วันเนี่ยที่
ครับ
ใช้แปลงสาธิตของ VVY นะครับ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้กลับมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาเก็บข้อมูลกันอีกนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ